ดีใจที่อยู่ในโปรเจกต์ที่มีทุนเยอะขนาดนี้นะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเนรมิตพาไปดู วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนมาบุก M Picture ค่ะ ที่เมเจอร์รัชโยธินของเรานั่นเอง วันนี้เป็น EP ที่อยากจะบอกว่าพิเศษสุดๆ ไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงคึกคักขนาดไหนไปดูค่ะ ไป ตอนนี้นะคะพิมก็อยู่ในสตูที่กำลังถ่ายโปสเตอร์กันอยู่ ตอนนี้ค่ะ พี่กอฟกำลังถ่ายอยู่นะคะ นางเอกของเราน่ารักมากๆนี่ พี่ฟางนั่นเองทุกคน
ครับ
สวัสดีค่ะพี่กอฟวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ
<laughs> แล้วถ่าย character สติกเกอร์ไลน์ครั้งแรกไหมคะ
อืม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกจริงๆไม่จริงๆอ่ะเคยทำสติกเกอร์ไลน์เองเหมือนกับว่ามันจะมีแอปที่แบบว่าเราอ่ะสามารถถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วเราก็
จริงเหรอ
die-cut ไปแล้วก็แบบเหมือนทำสติกเกอร์ประมาณสัก8รูปอะไรเงี้ยทำเล่นๆ
อ๋อทำเล่นๆ
ทำเล่นๆที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ครับอันนี้เป็นแบบอันจริงจังครั้งแรกถ่ายสติกเกอร์
อ๋อ พอทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะ
เพราะเนรมิตทำให้ก๊อฟทำ
ตอนนี้พิมพ์อยู่ในห้องที่กำลังจะถ่ายสกู๊ปสัมภาษณ์พี่ฟางนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่กำลังเซตกล้องกันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นางเอกของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากตัวเล็กมาก
เราก็ตัวเล็กเหมือนกัน
<laughs> เป็นไงบ้างคะพี่ฟางวันนี้
วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาถ่ายโปสเตอร์หนังนะคะ รวมถึงมาถ่ายเขาเรียกว่าบอกได้ไหมอะ ที่ถ่ายสติกเกอร์บอกได้ไหม บอกไปแล้วแหละ <laughs> ก็มาถ่ายสติกเกอร์ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมไปโหลดกันนะคะ
ครั้งแรกเลยไหมคะกับการทำสติกเกอร์ไลน์
จริงๆเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าสำหรับการที่โปรโมทหนังหรือละครเนี่ยยังไม่เคยทำเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบดีใจที่อยู่ในโปรเจกต์ที่มีทุนเยอะขนาดนี้นะ
อ๋อ
<laughs> ขอฝากภาพยนตร์เรื่องLEIOโคตรแย้ยักษ์ด้วยนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนไปดูกันนะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใช้งบมหาศาลเลยค่ะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ไปดูฝีมือคนไทยนะคะ ในการทำ CG เรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท รวมถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็ครบรสเลย อยากให้ลองไปดูกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเสี่ยหมี
สวัสดีครับ ครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมคะในเรื่อง
อื นิดหน่อยครับ
เล่นเป็นตัวเองสุดๆเลยในเรื่องนี้คือความเจ้าชู้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ไม่ใช่ครับเป็นคนสนุกสนานเฉยๆครับแล้วแบบกวนๆกวนๆไม่ค่อยในหนังไม่ค่อยครับ
อ๋อไม่เจ้าชู้เนาะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะถ่าย character โปสเตอร์
อ๋ออยากจะบอกว่ากำลังรอถ่ายอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ถ่าย
ข้ามขั้นข้ามขั้น ตื่นเต้นไหมคะกับการที่จะได้ถ่ายสติกเกอร์
เออ
character ไลน์
เออดีนะครับเดี๋ยวจะได้มีสติกเกอร์ลายของตัวเองละสักตัวสองตัวก็ยังดี
พอทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเรา สวัสดีค่ะพี่จีน่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้
เพิ่งเคยทำ character สติกเกอร์ลายครั้งแรกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณค่ะว่าเหมือนพี่ๆทีมงานกับทุกคนนะคะก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็รู้สึกแบบ relax ค่ะ
เกรงอะไรอย่างงี้ อยากให้พี่จีน่าฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะไลโอโคตรแย่ยักษ์จะยักษ์ขนาดไหนก็ต้องลองไปดูนะคะ ตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนอะค่ะเพราะทุกสิ่งเนรมิตได้
เพราะทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ปาล์ม
สวัสดีค่ะ หนูเป็นใครอ่ะ
อ้าวพีมเองค่ะ <laughs> พี่ปาล์มรับบทเป็นใครในเรื่องคะ
เล่นเป็นโยครับก็เป็นอยู่ในแก๊งเพื่อนที่ไปเจอแยด้วยกันแหละที่ไปขุดน้ำ
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะที่ได้มาถ่าย character โปสเตอร์
อ๋อ ตอนนี้อึดอัดมากเลยเดี๋ยวเขาใส่อะไรพี่ไม่รู้เยอะแยะ อยากเป็นผมกัน เชื่อป่ะไม่เคยถ่ายด้วย แล้วก็
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยวันนี้มาถ่ายสติ๊กเกอร์ไลน์ก็คือมันเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราส่งกันในไลน์อย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงเอ้านี่เขาไม่ได้บอกก่อนเหรอที่จะมา
เขา เซอร์ไพรส์เขาจะเซอร์ไพรส์พี่
หรือว่าโดนหลอกมาหรือเปล่า
โดนหลอกมา
อยากให้พี่ปาล์มฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
คือจริงๆเรื่องนี้ครับเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเลยเพราะปกติเวลาปาล์มถ่ายเนี่ยมันจะถ่ายแค่ละครพิธีกรอะไรนะแล้วก็เป็น CG เรื่องแรกที่เล่นด้วยเพราะปกติเวลาปาล์มถ่ายหนังเนี่ยไม่เคยถ่ายกับ CG แล้วก็ไม่เคยเล่นหนังด้วยก็คือยังไงฝากด้วยผมบอกเลยว่า CG เรื่องนี้นะฮะที่สุดฮอลลีวูดยังอายผมบอกเลยนะฮะเพราะว่าผมแอบเห็นแล้วหลายๆคนเนี่ยบอกเฮ้ย CG ไทยอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมบอกเรื่องนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดของ CG หนังไทยไปเยอะเลยฮะแล้วคุณจะเชื่อว่าหนังไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ
พี่ปาล์มการันตีขนาดนี้แล้วก็ถ้าใครได้ดูแล้วนะคะก็เอาพี่ปาล์ม
เอาพี่ไปทำอะไร หนูพี่ไม่ได้ขายตัวหนู
<laughs> ไม่ใช่ เอาพี่ปาล์มเป็นประกันเลยค่ะ
ใช่ครับบอกเลยนะครับถ้าชอบให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลขอบคุณครับ
ค่ะ พอทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยตัวเราค่ะ
มึงอยู่ค่ายไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงจะพากูเจ๊งไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวค่ายเขาก็ไม่เอากูมาเล่นเนี่ยมึงพากู
เอาไปเอาไปพอทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะ
เก่งมากค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน แล้ววันนี้ได้จบกันไปแล้วนะคะ ใน EP หน้าจะมาเป็นพิมพ์หรือซีนเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ พิมพ์ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ อยากกระซิบบอกว่าได้ข่าวจากวงในมาคือเรื่องนี้เป็นหนัง CG เรื่องแรก ที่แบบของค่ายเราอลังการมากๆสุด เพราะว่าทีมงานนักแสดงต่างๆนะคือทุ่มทุนทุ่มตัวกันสุด ถ้าทุกคนชอบนะคะ พิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพราะทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะ
วิธีการซื้อลายสติกเกอร์ LEIO โคตรแย้ยักษ์ เข้าไปที่ Sticker Shop search หาสติกเกอร์ LEIO โคตรแย้ยักษ์ และกดที่ Purchase เพื่อเลือกซื้อสติกเกอร์ หรือสแกนที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลย อย่าลืมเข้ามาโหลดสติกเกอร์กันเยอะๆนะคะ